มาถึงอีกหนึ่งเมนูก็คือเป็นลวกจิ้มตรงนี้
ค่ะ ลวกจิ้มอันนี้ก็เป็นหมูเหมือนกัน ก็จะมีเครื่องเนี่ยค่ะ มีหมูตุ๋น ตับหมูหมักนะคะ
ค่ะ
ลิ้นหมู กระเพาะ ค่ะ
อืม ครบเลย
ครบแล้วก็กินกับน้ำจิ้มทางร้านใช่ค่ะ
น้ำจิ้มสูตรเด็ดเลยใช่ไหมคะ หมูหมัก
ห้าสิบ บาทนะคะชามนี้
หมูล้วนๆเลยคุณผู้ชม ห้าสิบบาทเองอะ
ใช่ค่ะ ห้าสิบ บาท <chuckles>
อืม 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 น้ำจิ้ม
ค่ะเป็นไงคะ?
หอมมากค่ะ มันหอมพริกอะค่ะพี่เอ๋ แล้วก็
ค่ะ
มีความที่จัดจ้านลงตัวมากๆเลย พอจิ้มลวกกับลวกจิ้มเนี่ยอร่อยมากๆ แต่ว่าเราสังเกตดูนะคุณผู้ชมว่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำจิ้มหรือว่าเอ่อพริกที่ใส่ไปในก๋วยเตี๋ยวที่นี่จะเป็นพริกแห้งหมดเลย
ใช่ค่ะพริกแห้งค่ะ
ใช่ไหมคะพี่เอ๋เพราะว่า ปกติถ้าเราไปทานที่อื่นอย่างลวกจิ้มเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นน้ำจิ้มที่เป็นพริกสด
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ทำไมพี่เอ๋ใช้พริกแห้งอะคะ
เอ่อ รู้สึกว่าเวลาไปคั่วแล้วมา มา มาใส่เนี่ยมันหอม ความหอมเนี่ยมันต่างกัน
อืม
คือตอนแรก อ่า สองสาม วันแรกที่ขายเนี่ยก็ใช้น้ำจิ้มซีฟูดเหมือนกัน
อาค่ะ
ทำเอง เอ๊ะ แต่พอแบบอย่าง อย่าง อ่า ลอง ลอง ลองมากินเอง
ค่ะ
เฮ้ย น้ำจิ้มซีฟูดหมดอะ ให้ลูกค้าไปหมดแล้ว นั่งกินกัน สอง คนก็เอาอันนี้มากิน เฮ้ยอร่อยกว่า
อืม
ก็เลยว่า เฮ้ย เอาอันนี้ดีกว่า
เปลี่ยนเลย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่มันหอมในความรู้สึกที่ เฮ้ย มันหอมกว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องบอกเลยว่าพี่เอ๋นี่ได้แบบว่าลองทานคุณผู้ชมไปทานร้านนู้นร้านนี้จนเอารวบรวมสิ่งที่เรียกได้ว่าจุดเด่นของแต่ละร้านมาอยู่ในร้านตัวเองตรงนี้
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะอย่างบางท่านบอก "อุ๊ย ทำไมอยู่ดี ๆ แบบจากเปิดร้านอาหาร" อะไรอย่างเงี้ยค่ะมาทำร้านก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
บอกด้วยความชอบส่วนตัวด้วย แล้วก็เราพอไปกินที่อื่นเนี่ย เฮ้ย ทำไมให้น้อยจัง เรากินไม่อิ่มอะ คือเราต้องมา
อืม
สั่งอีกอะ เฮ้ย แล้ว แล้วทำยังไงดีล่ะ แบบในเศรษฐกิจแบบเนี้ยที่แบบ โอ้โฮ เงินก็หายากเนาะ
ค่ะ ใช
อะไรก็แพง
่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทำยัง ปะ โอ้ มาเต็มที่เลย
ประทับใจด้วยอย่างงี้
ใช่ค่ะๆใช่
นึกถึงตัวเองไว้ก่อนเลยคุณผู้ชมเหมือนพี่เอ๋ไปทานร้านอื่นอย่างงี้
เหมือนทำให้กินกันเองในครอบครัวเนี่ยค่ะ
อื้อฮือ
ค่ะ
ก็คือมีความสุขเลยบอกมาที่นี่ได้
ค่ะ
รับแบบว่ารสชาติที่อร่อยด้วยและที่สำคัญนี่ปริมาณ
ค่ะ เยอะค่ะ
เยอะด้วย
ค่ะ
สมราคามากๆคุณผู้ชมต้องบอกเลยนะว่าที่นี่คุ้มราคามากๆเลยกับก๋วยเตี๋ยวบ้านทุ่งนั่นเองคุณผู้ชมบอกว่า ฟังไปฟังมาอยากจะมาทานแล้ว ไม่ทราบว่าร้านอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงไหน อ่า อยู่ตรงโรงเรียนชายด้านนอกอะค่ะ อ่า เลย เลยมาสักประมาณ ห้าร้อย เมตรอะค่ะ แล้วจะเห็นร้านแก๊สแสนชัย
ค่ะ
ค่ะ เลี้ยวซ้ายลงมานะคะ ตรงมาประมาณ แปดร้อย เมตร อยู่ขวามือค่ะ เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ
อืมก็คือจะ
ถึงก๋วยเตี๋ยวบ้านทุ่งค่ะ
จะมีป้ายบอกอยู่แล้วคุณผู้ชมหาไม่ยาก
ค่ะป้ายบอกอยู่ด้านหน้าค่ะ
แต่คุณผู้ชมบอกว่าฟังแล้วมาไม่ถูกจริงๆ รบกวนขอเบอร์โทรหน่อยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก หก สี่ ห้า สี่ ค่ะ
อืม คุณผู้ชมสามารถโทรมาถามทางได้เลย หรือว่าจะสั่งก่อนก็ได้อย่างตอนเที่ยงถ้าคนเยอะจองโต๊ะก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ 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 คืออย่างทุกวันนี้ คือมีลูกค้าที่โลตัสท่าทอง ก็จะโทรมาก่อน
ค่ะ
บางทีก็ไปส่งถ้าเยอะเกิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ส่งพนักงานที่โลตัสท่าทองค่ะ
อืม อืม ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากมาทานที่นี่กลัวคนเยอะ ก็รวมกันหลายๆท่านเยอะๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่แต่ถ้า ถ้าไม่ยุ่งจริง ๆ ก็ไปได้ค่ะ
อื
อย่างใกล้
ม
ๆ นี้ก็คือไปได้
เนาะ ก็ฝากคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
คุณผู้ชมบอกเลยว่ารสชาติอาหารนี่ก๋วยเตี๋ยวอร่อยคับถ้วยคับจานมาก ที่สำคัญบรรยากาศดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่านอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วยังจะมีเป็นเครื่องดื่มเป็นน้ำแข็งอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีน้ำแข็งไส มีกาแฟ คืออยากให้มาลองกันมากเลย คือ ท อย่างคนที่ชอบกาแฟนะคะคือกาแฟรสเข้มค่ะ
ค่ะ
กาแฟบ้านทุ่ง
อืม ต้องบอกเลยว่าของที่ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านทุ่งไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งใสก๋วยเตี๋ยวหรือกาแฟเนี่ยอร่อยทุกเมนูคุณผู้ชมอยากให้ลองทานกันนะคะแต่ว่าก่อนที่จะจากกันไปอยากให้พี่เอ๋ฝากถึงคุณผู้ชมว่าถ้ามาทานก๋วยเตี๋ยวที่ก๋วยเตี๋ยวบ้านทุ่งนี้แล้วจะได้อะไรยังไงกลับไปบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ เอ่อ ก็จะได้บรรยากาศดี ๆ นะคะ ที่หาไม่ ไม่ค่อยได้ในเมือง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้ อ่า ความประทับใจในการที่แบบ กิ มาแล้วอิ่มค่ะ สนุกสนานในครอบครัว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศดี
ค่ะ
บรรยากาศแบบครอบครัวด้วย และที่สำคัญรสชาติอาหารอร่อยอิ่มนั่นเองนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่เอ๋มากนะคะที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็นำเสนอเมนูอาหารที่เรียกได้ว่าเด็ดมากๆเลยกับก๋วยเตี๋ยวนะคะสำหรับวันนี้ค่ะรายการบีกินี่เราหมดเวลาลงแล้วบีและพี่เอ๋และทีมงานทุกท่านต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ